สวัสดีค่ะจากทีมงานโภชนาการนะคะจะมาเต้นวิธีการล้างมือเจ็ดวิธีนะคะ เชิญชมได้เลยค่ะ
ล้างมือบ่อยๆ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 ขอถามสักนิดขอถามสักนิดทำไมต้องล้างมืออยากจะรู้อยากจะรู้ก็ขยับก็ขยับเข้ามาเลยจะเป็นยังไงจะเป็นยังไงถ้าเราไม่ล้างมือจะมีเชื้อโรคต่างๆติดอยู่มันจะเข้าสู่ร่างกายเธอล้างแบบไหนดีถึงจะถูกถูกถูกวิธีไม่ยากเลยจริงๆเจ็ดข้อนี้ทำง่ายเหลือเกินเริ่มที่ข้อที่หนึ่งเอาฝ่ามือมาถูกันข้อที่สองนั้นต้องเอาฝ่ามือถูหลังมือข้อที่สามต้องเอาฝ่ามือถูฝ่ามือข้อที่สี่ต้องเอาหลังนิ้วมือถูฝ่ามือและข้อที่ห้าต้องถูนิ้วหัวแม่มือข้อที่หกเอาปลายนิ้วถูขวางฝ่ามือและข้อที่เจ็ดถูวนรอบๆข้อมือทำประจำก็จะดีดีดีล้างมือบ่อยๆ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 ไม่ยากสักนิดไม่ยากสักนิดมามามาล้างมือเข้าห้องน้ำกินอาหารอย่าประมาทอาจจะติดเชื้อโรคมาเริ่มต้นวันนี้เริ่มต้นวันนี้ชวนกันให้ล้างมือป้องกันเชื้อโรคต่างๆติดอยู่มันจะเข้าสู่ร่างกายเธอล้างแบบไหนดีถึงจะถูกถูกถูกวิธีไม่ยากเลยจริงๆเจ็ดข้อนี้ทำง่ายเหลือเกินเริ่มที่ข้อที่หนึ่ง
ตามอย่างนี้นะคะ ข้อที่สองนะคะ เอาฝ่ามือถูหลังมือค่ะ ข้อที่สามต้องเอา
อยู่หัวข้อเลยแก
ง่ามมือนะคะ ก็คือง่ามมืออย่างนี้ค่ะ มาถูกันอย่างนี้นะคะ ข้อที่สี่นะคะ ต้องทำแบบนี้ค่ะ ถูฝ่ามือ ข้อที่ห้าหมุนรอบๆหัวแม่มือนะคะ ข้อที่หกต้องเอาปลายเล็บเนี่ยค่ะ ถูขวางฝ่ามือตัวเอง แล้วก็ข้อที่เจ็ดถูรอบๆข้อมือนะคะ ขอบคุณค่ะ
ทำประจำก็จะดีดีดีล้างมือบ่อยครั้งหยุดยั้งเชื้อโรคร้ายเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดดีที่สุดแถ มยังประหยัดที่สุดเลย ล้างมือบ่อยๆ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  เริ่มที่ข้อที่หนึ่งเอาฝ่ามือมาถูกัน ข้อที่สองนั้นต้องเอาฝ่ามือถูล้างมือ ข้อที่สามต้องเอาฝ่ามือถูฝ่ามือ ข้อที่สี่ต้องเอาหลังนิ้วมือถูฝ่ามือ แล้วก็ข้อที่ห้าต้องถูนิ้วหัวแม่มือ ข้อที่หกเอาปลายนิ้วถูขวางฝ่ามือ และข้อที่เจ็ดถูวนรอบๆข้อมือ ทำประจำก็จะดีดีดี ล้างมือบ่อยๆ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 
จากทีมงานโภชนาการนะคะ
เชิญชมได้เลยค่ะ
ขอให้ได้รางวัลนะคะ กดไลค์เยอะๆนะคะถูกใจ
เพลงเยอะๆนะคะ